เพิ่มทรัพย์ กุมารเทพ ยุคไฮเทค ครอบครัวแสนธรรมดาที่กำลังดิ้นรนเรื่องการเงิน ได้รับกุมารทองสุดไฮเทคนามว่าเพิ่มทรัพย์มาอยู่ในบ้านโดยบังเอิญจากที่หวังว่าจะมาช่วยเพิ่มทรัพย์ให้สมชื่อ กลับกลายเป็นว่ากุมารน้อยสุดซนต้องเรียนรู้ว่าความร่ำรวยที่แท้จริงของมนุษย์ ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่คือความรัก ความสามัคคี และค่าไฟที่ลดลง แม่ดาว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายสตรองทำงานหนักเพื่อลูกสองคน เธอเป็นคนยุคใหม่ ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์เลย คิดว่าทุกอย่างคือเรื่องของวิทยาศาสตร์และการตลาด แต่ลึกๆก็ยังเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้าน เนเน่ ลูกสาวคนโต ช่างฝัน อ่อนไหว เชื่อเรื่องโชคลางและสิ่งลี้ลับ เธอเป็นคนแรกที่สื่อสารกับเพิ่มทรัพย์ได้ และมักเป็นคนคอยไกล่เกลี่ยเวลามีเรื่องวุ่นๆ นุก ลูกสาวคนเล็ก สายแกดเจิต ติดเกมสุดๆ เธอเชื่อในเหตุและผล มองว่ากุมารเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ก็แอบอยากรู้อยากเห็นอยู่ดี และเพิ่มทรัพย์ กุมารยุค 5G ถือ iPad เป็นของเล่นประจำตัว ซน ขี้เล่น แต่ก็เหงา เพราะสิ่งที่เขาอยากได้ที่สุด ไม่ใช่ทองคำแต่คือครอบครัวที่รักเขาจริง ๆ นี่คือเรื่องราวสุดอบอุ่นปนวัยป่วงของครอบครัวธรรมดา กับกุมารยุค 5G ที่จะทำให้คุณยิ้ม หัวเราะ และอาจเผลอคิดถึงคุณค่าของความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ